สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่องเมืองไทยสบายมากนะครับเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ นักท่องเที่ยวนะครับที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเมืองไทยคนไทยแล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างไรเราก็จะรวบรวมเอามาไว้ในช่องนี้นะครับและเรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวที่ได้ไปสัมผัสหรือเข้ามาเที่ยวนะครับวัดพระแก้วมรกตเป็นครั้งแรกเขาจะมีเรื่องราวอะไรที่ประทับใจแล้วก็น่าสนใจ อย่างไรบ้างนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับสักครู่เดียว เอาละครับเพื่อนๆเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่านะครับวัดพระแก้วมรกตหรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับเป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของไทยแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับณเวลานี้ถ้าเป็นชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทกับการเยี่ยมชมวัดพระแก้วแล้วก็วัดโพที่อยู่ใกล้ๆนะครับอันนี้จะเป็นราคาของนักท่องเที่ยวส่วนคนไทยนะครับก็จะไม่ได้เสียเงินเลยเข้าฟรีนะครับโดยที่คนไทยนั้นแสดงบัตรประชาชนเท่านั้นเองก็สามารถที่จะเข้าเยี่ยมชมกันได้เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยเข้าเยี่ยมชมก็ต้องไปเยี่ยมชมกันได้แล้วนะครับต่อไปนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังความคิดเห็นนะครับการถ่ายทอดประสบการณ์ของนักท่องเที่ยวที่ได้มาเที่ยววัดพระแก้วมรกตหรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดารามครับนักท่องเที่ยวจากสหรัฐอเมริกาวัดพระแก้วและบรมมหาราชวังในกรุงเทพเป็นหนึ่งในสถาปัตยกรรมที่น่าประทับใจและงดงามที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาฉันรู้สึกว่าทึ่งตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่นการได้มาเยือนที่นี่ทำให้ฉันต้องเตรียมตัว เรื่องเครื่องแต่งกายเป็นพิเศษโชคดีที่ฉันรู้ก่อนแล้วว่าการใส่กางเกงขายาวไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อนของฉันก็เปลี่ยนเป็นกางเกงขาเลกกิ้งตอนแรกคิดว่าจะใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงแต่จริงๆแล้วฉันสามารถใช้เวลาที่วัดพระแก้วเนี่ยนานถึงสามชั่วโมงกว่าๆได้เลยทีเดียวถ้าไม่ติดเรื่องของความร้อนและก็ความเหนื่อยฉันคงอยู่ได้นานกว่านี้มากที่นี่มีคนมากมายเหมือนมาดิสนีย์เวิลด์เลยก็ว่าได้แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามก็ยังมีมุมที่เงียบสงบให้เราได้ซึมซับความงามและแม้ จะเป็นเรื่องยากที่จะได้รับประสบการณ์ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงท่ามกลางผู้คนแต่ที่นี่ก็คือการแสดงออกถึงสถาปัตยกรรมและก็รายละเอียดที่งดงามที่สุดแห่งหนึ่งต่อไปเป็นชาวอังกฤษนะครับทันทีที่ฉันก้าวเข้าไปในนั้น ก็คือวัดพระแก้วมันทำให้ฉันแทบหยุดหายใจมันสวยงามมากทุกที่ที่มองไปล้วนเต็มไปด้วยสีสันสดใสและก็การออกแบบที่ลวดลายสลับซับซ้อนวัดและบรมมหาราชวังสร้างขึ้นในทศวรรษที่ หนึ่งพัน เจ็ดร้อย พระแก้วมรกตดูเล็กกว่าที่คิดเอาไว้มากเมื่อเทียบกว่าพระพุทธรูปอื่นๆในเมือง มันแกะสลักจากหยกขึ้นเพียงชิ้นเดียว น่าเสียดายที่ฉันถ่ายรูปพระแก้วมรกตไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่อนุญาตให้ฉันถ่ายภายในโบสถ์ แต่มันน่าทึ่งมาก ต่อไปเป็นนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียนะครับ จาก Perth Traveler นะครับ หลังคาวัดระยิบระยับไปด้วยโมเสสสีทองและแก้ว จับแสงอาทิตย์ได้อย่างมหัศจรรย์ หากคุณมาเยี่ยมในยามช่วงบ่ายแก่ๆ แสงจะทำให้ทุกอย่างดูเหนือจริงยิ่งขึ้น และยังมีพระเจดีย์สีทองสูงตระหง่าน ปกคลุมด้วยกระเบื้องทองคำจนเกือบจะแสบตา ในแสงแดดจ้า ฉันสงสัยว่ากระเบื้องในแต่ละชิ้นถูกนำมาวางอย่างไร จึงสามารถสร้างผลงานชิ้นเอกที่น่าประทับใจได้ขนาดนี้ การปรากฏตัวของพระแก้วมรกตทำให้ห้องเต็มไปด้วยพลัง เป็นประสบการณ์ที่ยากที่จะบรรยายแต่ก็สะท้อนถึงความลึกซึ้ง คุณควรใช้เวลาสักครู่ยืนเงียบๆที่นี่ คุณจะรู้สึกถึงความเคารพและศรัทธาที่แตกต่างจากที่อื่น ต่อไปเป็นนักท่องเที่ยวจากแคนาดานะครับ เขาได้บอกเอาไว้ว่า เพื่อให้หลีกเลี่ยงฝูงชน แล้วก็ชื่นชมความงามของวัดพระแก้วมรกตได้อย่างแท้จริง ฉันแนะนำให้มาถึงกันตั้งแต่เช้าก่อนที่ประตูจะเปิด เพื่อให้คุณได้เห็นหมู่อารามที่งดงามในยามเงียบสงบ พระแก้วมรกตซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญ ถือเป็นพระพุทธรูปที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย สถานที่สำคัญที่น่าทึ่งแห่งนี้ไม่ควรพลาดจริงๆ และเป็นทัวร์กรุงเทพที่น่าทึ่งเอามากๆ คนต่อไปนะครับ นักท่องเที่ยวจากสิงคโปร์จาก ทริป ดอท คอม นะ เขาได้ถ่ายทอดประสบการณ์ไว้ว่าบรรยากาศเต็มไปด้วยความเคารพ ความสงบ ทำให้ผู้คนมาเยือนได้ดื่มด่ำการทำสมาธิและเคารพประเพณีอันยาวนานของพุทธศาสนาแบบไทย วัดยังทำหน้าที่เป็นคลังเก็บมรดกทางวัฒนธรรม โดยเก็บรักษาสิ่งประดิษฐ์และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญมากมายไว้ภายในกำแพง สำหรับการแต่งกายนักท่องเที่ยวต้องแต่งกายสุภาพ ครอบคลุมไหล่ แขนและขา สามารถเช่าเสื้อผ้าได้ที่ทางเข้าสำหรับผู้ที่ต้องการชุดที่เหมาะสม ต่อไปเป็นนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสจากออทัวร์เอเชียนะครับวิหารเป็นหอภาวนาแบบดั้งเดิมที่ตกแต่งสไตล์ล้านนา ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของภาคเหนือของประเทศไทย ภายในคุณจะพบรูปปั้นไม้ที่สวยงาม แล้วก็ภาพจิตรกรรมฝาผนัง ให้บรรยากาศที่สงบเงียบ ใช้เวลาของคุณเพื่อซึมซับความสงบทางจิตวิญญาณของสถานที่ แล้วก็ชื่นชมกับฝีมือการตกแต่ง ควรเลือกเวลาที่เหมาะสมในการเยี่ยมชม วัดอาจจะมีผู้คนพลุกพล่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของฤดูนักท่องเที่ยว แล้วก็วันหยุดสุดสัปดาห์ พยายามเยี่ยมชมแต่เช้าตรู่ หรือช่วงบ่ายแก่ๆเพื่อหลีกเลี่ยงฝูงชนจำนวนมากแล้วก็เพลิดเพลินกับบรรยากาศที่เงียบสงบมากยิ่งขึ้นนักท่องเที่ยวชาวเยอรมันนะครับจาก hotels dot com เขาได้บอกเอาไว้ว่าพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วตั้งอยู่บนแท่นสูงหลายชั้นไม่อนุญาตให้ใครเข้าใกล้พระแก้วมรกตได้ยกเว้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉลองพระองค์เปลี่ยนปีละสามครั้งเพื่อที่จะเข้ากับฤดูร้อนฤดูหนาวและก็ฤดูฝนพิธีกรรมที่สำคัญมากนี้จะกระทำโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ประเทศชาติในแต่ละฤดูวัดพระแก้วมรกตได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามแล้วก็ให้ความรู้สึกที่สงบมากต่อไปเป็นนักท่องเที่ยวจากญี่ปุ่นจาก agoda dot com นะครับเขาได้บอกไว้ว่าเมื่อคุณนึกถึงกรุงเทพภาพของสถานที่ที่คึกคักอาหารริมทางที่เย้ายวนแล้วก็วัดอารามที่สวยงามอาจผุดขึ้นมาในใจและในบรรดาสถานที่สำคัญที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจเหล่านี้วัดพระแก้วเปล่งประกายราวกับอัญมณีแท้จริงดึงดูดผู้ที่มาเยือนจากทั่วโลกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่สิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับดวงตาเท่านั้นแต่ยังเป็นสัญลักษณ์อันลึกซึ้งของวัฒนธรรมและก็จิตวิญญาณของไทยอีกด้วยคนต่อมาเป็นนักท่องเที่ยวจากอิตาลีนะครับจาก Polyglot Plata นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะเขาบอกเอาไว้ว่าวัดพระแก้วซ่อนอยู่ภายในกำแพงพระบรมมหาราชวังในกรุงเทพส่องประกายระยิบระยับด้วยเศษโมเสกยอดแหลมสีทองและพระพุทธรูปสีเขียวมรกตที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศและถ้าคุณพลาดที่เนี่ยคุณก็ยังไม่เห็นกรุงเทพอย่างแท้จริงอย่างแน่นอนวัดแห่งนี้หรือว่าเป็นที่รู้จักกันในชื่อวัดพระแก้วมรกตยืนหยัดมาตั้งแต่กรุงเทพกลายเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จึงมีประวัติศาสตร์ที่มากมายควบคู่ไปกับอาคารที่วิจิตรบรรจงสุดท้ายนะครับนักท่องเที่ยวจากอินเดียจาก Travel Feed เขาได้บอกเอาไว้ว่ารูปปั้นพระแก้วมรกตกล่าวกันว่ามีอายุหลายศตวรรษแล้วก็ตามตำนานเล่าว่าถูกพบปกคลุมด้วยปูนปลาสเตอร์บางอย่างหลังจากฟ้าผ่าเจดีย์ที่เชียงรายมีเพียงหลังจากพระอธิการสังเกตเห็นการกระเทาะของปูนปลาสเตอร์เท่านั้นที่รู้ว่ารูปปั้นทำมาจากวัสดุแตกต่างออกไปแม้ว่าจะเรียกพระแก้วมรกตแต่มันก็ไม่ใช่พลอยมรกตแต่มีสีเขียวเหมือนมรกตแท้จริงแล้วมันคือหยกเครื่องทรงของพระแก้วมรกตจะถูกเปลี่ยนโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหรือพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นแทนเมื่อมีการเปลี่ยนฤดูกาลในพิธีพิเศษเอาล่ะนี่ก็คือตัวอย่างนะครับที่ผมได้ นำเอาประสบการณ์นะครับที่นักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆเนี่ยถ่ายทอดลงมาในเว็บไซต์ต่างๆนะครับทั่วโลกเลย ผมได้รวบรวมเอามาให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันว่าเขาคิดกันอย่างไรเกี่ยวกับการที่ได้มาสัมผัสวัดพระแก้วมรกตในแง่มุมต่างๆนะครับ บางคนเขาก็รู้เรื่องของประวัติศาสตร์ พงศาวดารของพระแก้วมรกตดี บางคนก็บรรยายถึงในเรื่องของบรรยากาศกับการท่องเที่ยวในวัดพระแก้วมรกตกับความเงียบสงบในบางจุดนะครับ แล้วก็การหลีกเลี่ยงทัวร์จีน หรือว่าในช่วงของสายๆจนไปถึงบ่ายแก่ๆเนี่ยในช่วงเช้าตรู่แล้วก็ช่วงเย็นๆอาจจะทำให้มีความรู้สึกที่สงบเงียบมากกว่า แล้วก็ดูศิลปะสถาปัตยกรรมต่างๆของไทยที่เกิดขึ้นโบราณจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันนี้เขาก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีเป็นอย่างมากนะครับ แล้วเพื่อนๆนะครับ ใครที่เคยสัมผัสกับวัดพระแก้วมรกตบ้าง ในแง่มุมไหนนะครับ อยากให้เพื่อนๆนั้นเล่าสู่กันฟังหน่อยในช่องคอมเมนต์ภายใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับคลิปนี้หมดเวลาลงแต่เพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมืองไทยสบายมากให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ